สวัสดีคุณ CHOO YOUNG WOO ครับ 안녕하세요 เชิญถ่ายรูปเลยจ้ะ
자, 저희 사진부터 먼저 촬영하겠습니다. 정면 먼저 봐주시고 정면부터 먼저 찍겠습니다. 오른쪽입니다. ขวานะคะ 오른쪽 카메라 기자님들 봐주시고 네, 이번에 왼쪽 부탁드립니다. ซ้ายนะคะ 이번에는 정면인데 สวัสดีค่ะ 포즈 부탁드려도 될까요? สวัสดีค่ะ 포즈 맞아요?
สวัสดีครับโอเคสวัสดีครับ
맞 아요? 정면 สวัสดีค่ะ 포즈 정면입니다. 오른쪽입니다. สวัสดีค่ะ 포즈 오른쪽입니다. 네, 왼쪽입니다. สวัสดีค่ะ 포즈 왼쪽입니다. 여기 왼쪽에 네, 다시 정면입니다.
โอเคนะครับเรียบร้อยทุกคนหายใจจ้ะรู้ว่ากั้นหายใจ
숨 쉬셔도 된다고 팬분들 이 지금 손을 잡고 있거든요.
หายใจก่อน หายใจลึกๆ
너무 멋있어가지고 숨 참지 마시고 숨 쉬시라고.
เรารู้ว่าความหล่อทำให้คนตะลึงแต่เราต้องหายใจ
지금 너무 멋져서 말도 안 나오고 숨도 못 쉬겠고
หายใจ คุณ CHOO YOUNG WOO ครับก่อนอื่น very handsome
너무 잘생기셨어요.
เชิญทักทายแขกเหรื่อพี่น้องชาวไทยได้เลยครับ
여기 계신 많은 분들께 인사소개 먼저 부탁드리겠습니다.
สวัสดีครับผม CHOO YOUNG WOO ครับ
โอเคนะครับเชิญนั่งเลยครับคุณ CHOO YOUNG WOO ครับเชิญนั่งครับเดี๋ยวเราจะมานั่งพูดคุยกันนั่นเองนะครับเธอจากใจเลยนะตื่นเต้นนานๆทีจะได้เจอศิลปินคนโปรดเธอจริงๆครับดูทรอมาโคตลอดเลยครับ
네, 저 희 석 하실게 요.
아 진짜
นะครับ
จริงครับ เย่เย่
진 짜로
กัมสมิดาเย่ครับเอาล่ะเราจะมาเริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับคำถามแรกครับรู้สึกไงบ้างครับกับการมาเมืองไทยมาพบแฟนๆชาวไทยเป็นครั้งแรกกับงานแฟนมีตติ้งของเราที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
어떠신지 너무 궁금합니다.
일단 이전에 가족들이랑도 와보고 친구들이랑도 와봤는데 너무 좋아하기도 하고
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกว่าผมเคยมาประเทศไทยกับที่บ้านครอบครัวก็เคยมากับเพื่อนๆก็เคยมาชอบมากๆเลย
ครับ ครับชอบอะไรในเมืองไทยเป็นพิเศษไหมครับ
태국에 뭐가 가장 좋으셨나요, 그럼?
일단 첫 번째로는 뭔가 야경이랑 그 다음에 먹을 거 맛있는 거, 그 다음에 수영할 수 있는 거 <laughs> 이렇게.
ที่ชอบมากๆคือวิวก็คือ night view ประเทศไทยสวยงามมากใช่ไหมครับก็คือวิวตอนกลางคืนคือสวยงามมากๆอาหารไทย
วิว ครับ อ่า นี่
อร่อยมากเลยแล้วก็ชอบมากๆที่ว่าว่ายน้ำได้บ่อยด้วยที่ประเทศไทย
นี่ นะครับอาหารไทยชอบอะไรเป็นพิเศษครับ
그럼 가장 좋아하는 태국 음식은 어떤 메뉴일까요?
진짜 다 좋아요. 팟타이 좋아하고 쏨땀도 좋아하고
ผัดไทยส้มตำ
อ่า
코코넛도 좋아하고 코코넛 칩을 좋아해요.
ชอบมะพร้าวแล้วก็ชอบขนมมะพร้าวอบแห้งอะค่ะ
มะพร้าว มะพร้าวอบแห้งนะทุกคนนะมะพร้าวอบแห้ง เอออ่ะแฟนๆตะโกนมาเลยบอกที่บ้านมีสวนมะพร้าวค่ะ
집에 코코넛을 키우신대요. 코코넛 팜이 있으시대요.
ครับสนใจจะเป็นเอเย่นต์ในการนำไปขายที่เกาหลีไหมครับ <laughs> แล้วมาเจอแฟนๆชาวไทยความประทับใจแรกที่เจอแฟนๆเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
태국 팬분들은 처음 뵙는 것 같은데 기분이 어떠신지 너무 궁금합니다.
일단 태국을 원래 좋아해서 와서 일단 기분이 좋고요. 그리고 되게 뭔가 다들 자꾸 저한테 귀엽다고 해주시는데 태국 팬분들 되게 뭔가 귀여우세요. 이렇게 볼 때마다 이렇게 환하게 웃어주시고 그런 게 너무 좋은 것 같습니다.
คือจะบอกว่ารู้สึกดีเพราะว่าเป็นประเทศที่ผมชอบอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอได้มีโอกาสมาเจอแฟนๆชาวไทยก็คือรู้สึกดียิ่งเข้าไปใหญ่เลย
อ๋อ นี่
คือจะบอกว่าแฟนๆชาวไทยชอบบอกผมว่าคุณ CHOO YOUNG WOO น่ารักจังแต่ผมนี่แหละอยากจะบอกแฟนๆชาวไทยทุกคนว่าคือเวลามองแล้วรู้สึกว่าแฟนๆชาวไทยน่ารักมาก
เออ
ทุกคนอ่ะชอบส่งรอยยิ้มมาให้ผมด้วยน่ารัก
ถูกต้องเธอเขาชมพวกเธอน่ารักนะ
너네 귀엽대.
น่ารักนะ ภาษาเกาหลีคำว่าน่ารักพูดยังไงครับ
한국말로 어떻게 가르쳐 달라고?
아, 귀여워.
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 อ่า
귀여워.
เขาชมเธอ
칭찬하는 거라고 배우님이 칭찬하는 거라고.
อยู่ชองอูก็น่ารัก
마찬가지로 귀여우시대요.
น่ารักนะครับมือไม้อ่อนด้วยพรุ่งนี้ครับเราจะมี fan meeting กันแล้ว แอบบอกหน่อยละกันว่าความพิเศษที่เตรียมมาให้กับแฟนๆชาวไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
태국 팬분들을 위해서 특별히 준비하신 것이 무엇인지 궁금합니다.
근데 진짜 이것저것 많이 준비했고 뭔가 좀 구성도 많이 바꾸고 그리고 좋아하실 게 뭐가 있을까 고민을 진짜 많이 하고 많이 찾아보기도 했어요. 네.
คือจะบอกว่า
기대해 주 시길 바라겠습니다.
เตรียมมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็จะแอบบอกว่ามีการปรับ sequence นิดๆหน่อยๆแล้วก็ผมตั้งใจคิดมากๆว่าอุ้ยสิ่งไหนที่แฟนๆอยากจะดูหรือชอบมากๆก็คืออยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าแบบตั้งใจเตรียมมามากๆติดตามชมพรุ่งนี้นะคะ
นี่ ครับ นี่ ติดตามชมพรุ่งนี้เพราะว่าเขาคิดเผื่อใจเราทุกคนทุกคนเขาเอาใจใส่พวกเรานะจ๊ะเพื่ออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปนั่นเองดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาร่วมความสนุกกันกับแฟนมีตติ้งครั้งนี้ละกันนะครับแอบถามนิดนึงดีกว่าว่ามากรุงเทพได้ไปเที่ยวไหนบ้างหรือยังหรือว่าเพิ่งมาเลย
방콕 오늘 막 도착하신 걸까요? 아니면 어디 다른 데 한번 다녀오신 기회가 있었을까요, 이번에?
오늘 아침에 도착해서 저기 슈퍼마켓 가서 장 봤어요.
มาถึงวันนี้เลยเพิ่งมาถึงวันนี้เลย
ครับ เราได้ไปไหนมาบ้างหรือยังพี่เจยอง
ไป คุณ CHOO YOUNG WOO บอกว่าได้ไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของ
นี่ แอบถามได้ไหมครับไปซื้ออะไรมาครับ
슈퍼 마켓에서 뭐 샀는지 너무 궁금해가지고요.
코코넛 칩 샀습니다.
เนี่ย
มะพร้าวอบแห้ง
มะพร้าวอบแห้งได้ไปซื้อมะพร้าวอบแห้งมากินแล้ว
코 코넛 칩을 또 사 셨 군 요.
โดนมะพร้าวอบแห้งตกตั้งแต่วันแรกที่มาถึงเลยจ้ะ
첫 날부 터 첫 날부터
แบบนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงแฟนๆชาวไทย นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก
태국 팬 하면은 생각나는 게 무엇인가요? 가장 먼저 생각나는 거, 떠오르는 거?
일단 첫 번째는 되게 다들 다정하시고 그리고 좀 열정이 좀 이렇게 다들 넘치시는 것 같고 에너지도 좀 이렇게 다들 되게 좋으신 것 같고 뭔가 이렇게 저한테 이렇게 팬으로서 이렇게 응원이나 응원 메시지나 그런 걸 보면은 되게 기분 좋아져요. 뭔가 다들 에너지가 되게 넘치시는 것 같아서 그게 제일 좋은 것 같습니다.
คือถ้านึกถึงแฟนๆนะคะก็คือจะบอกว่าแฟนๆชาวไทยก็คือ
ครับ
friendly คือทุกคนนิสัยน่ารักมากๆแล้วก็ที่สองเนี่ยก็คือรู้สึกถึง
ครับ
passion เขามี
อ่า
passion กันทุกคนเลย
ครับ
และไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ energy ของแฟนๆชาวไทยแล้วก็คือจะบอกว่าเวลาแฟนๆชาวไทยส่งกำลังใจมาให้อย่างเงี้ยครับก็คือบางทีเขาก็จะส่ง
จ้ะ จ้ะ
message มาให้กำลังใจคือทุกครั้งเนี้ยก็จะรู้สึกดีแล้วก็คือจะบอกว่ารู้สึกถึง
อืม ครับ อืม
energy ของแฟนๆชาวไทยมากๆ
โชว์ energy เขาดูอีกครั้งจ้ะขอเสียงจ้ะ เลิศ เลิศ energy และ passion อันแรงกล้าส่งถึงคุณ CHOO YOUNG WOO แล้ว
패 션과 에너지, 말씀하신 그 에너지입니다.
แน่นะครับทีนี้ครับมาเมืองไทยก็ต้องพูดภาษาไทยถูกไหมงั้นวันนี้เนี่ยอ๋องจะสอนละกันคำที่ฮิตๆในเมืองไทยตอนนี้
가르쳐 주실 거예요. 요즘 유행어인데
โอเคไหมครับ
요. 네, 괜찮으시죠?
Repeat after me.
오케이.
Yes. เอื้อยครับ เอื้อยครับ
เอื้อยครับ เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
Look at your fans เลย Look at your fan เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
น่ารักจังครับ
น่ารัก น่ารักจังครับ
เอื้อยครับน่ารักจังครับ
เอื้อยครับน่ารักจังครับ
ทุกคนสามารถเอาวิดีโอคลิปนี้เราไปโชว์เพื่อนได้แล้วพูดว่าเขาพูดกับฉัน
배우님이 나한테 하신 말씀이잖아 라고 말씀하셨다고.
โอเคผ่านไหมคำนี้ผ่านไหมเอื้อยค่ะผ่านมากมีคนบอกผ่านมากนี้ นะครับคำต่อไป อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
นะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
โอเค spoil เซอร์ไพรส์พรุ่งนี้ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ spoil ได้ไหม spoil ได้ไหม
อาจจะยังนะ
맞아요, 맞아요.
น่ารักไหมคนนี้น่ารักไหม คนนี้น่ารักไหม
อาจจะยังนะ
แม่แรงเกินอ๋อเราสวยเหรอกูถามสวยไปแล้วเขาตกใจไงเขาคึ้มขนาดเนี้ยเธอเข้าใจไหมนะครับอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งโอเคเลิศเลยล่ะเลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะ
Yeah
เลิศเลยล่ะ
Yeah expression เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะ
One more time, one more time, one two three. เลิศเลยล่ะ
เลิศเลยล่ะ
ปรบมือจ้ะ Very good, very good. เลิศเลยล่ะเลิศเลย
เลิศเลยล่ะ
อันนี้เลิศอันนี้เลิศเป็นไงโอเคไหมจ๊ะโอเคนะครับแฟนๆหลายคนครับบอกว่าคุณ CHOO YOUNG WOO เนี่ยน่ารักมากๆเลย
귀엽다고.
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราเลยอยากให้ทำอะไรน่ารักน่ารักให้เราดูหน่อยได้ไหม
그래서 그 귀여운 거를 한번 보여주시면 좋을 것 같아서.
โอเคท่าแรกที่เราอยากให้คุณทำ
그래서 부탁드린 거는 첫 번째로
ท่านี้น่ารักบอกกับคุณ CHOO YOUNG WOO มากนะ
너무 어울리는 것 같아요, 이게.
ท่าหูแมว
고양이 귀 포즈를 보여주세요.
Yeah one two three อูอีอาอูอีอาอูอีอูอีอาอูอีอาอูอีนี่มันต้องมี sound มันต้องมี sound แมวประกอบหน่อยโอเค very good next ครับท่าต่อไป
두 번째 포즈입니다.
หูแมวไปแล้ว
고양이
หูหมาบ้าง Yeah yeah โอเคโอเค one two three ไอ้เต้าหมาเด็ก มันน่ารักจังเลยน่ารักไหม
요
ทุกคนย้ำนะหายใจ
숨 쉬면서 봐주세요, 여러분들.
หายใจก่อน เราต้องหายใจด้วยอย่ากั้นหายใจเวลาเรา
숨 쉬면 서 숨 쉬셔야 돼요. 숨 참으시면 안 됩니 다.
นะครับ อ่ะสุดท้ายท่าง่ายๆแต่แฝงไปด้วยความหมาย
이거는 되게 쉬운 포즈인데 뜻이 참 깊은
mini heart
미니 하트, 미니 하트 부탁드려요.
Yeah, one two three ได้ไหม heart แบบนี้ได้ไหม
อันนี้คือหัวใจถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับด้านนี้หน่อยครับฝั่งนี้หน่อย
오른쪽에도
ด้านบนจ้ะด้านบนด้านบน
저기 위에 계신 분들도
ด้านบนกรีดจ้ะด้านบนกรีดจ้ะเป็นการรับรู้ว่าเราได้เห็นสัญลักษณ์หัวใจที่เขาส่งมาถึงเราแล้วนั่นเองนะครับนี่นะจ๊ะปรบมือจ้า
다
น่ารักมากๆเลยจริงๆนะครับเอาล่ะเรามาพูดถึงซีรีส์บ้างดีกว่านะครับอย่างซีรีส์ล่าสุดเนี่ยเรื่อง The Trauma Code Heroes on Call ได้รับกระแสนิยมมากๆในไทยคนไทยดูเยอะมากรู้สึกยังไงบ้างครับ
일단 첫 번째로 너무 감사하고 그리고 뭔가 보면서 되게 재밌으셨으면 좋겠다라고 생각을 했는데 너무 재밌게 봐주신 것 같아서 감사합니다. 네. 네.
ก็คือรู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนที่ชมผลงานนี้แล้วบอกว่าชอบเพราะว่าเวลาช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยคือคิดในใจว่าหวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องนี้แล้วพอเห็นว่าทุกคนชอบเรื่องนี้มากจริงๆก็คือรู้สึกแบบขอบคุณมากๆเลย
เด็ ครับ ครับคุณ CHOO YOUNG WOO อ๋องดูทุกตอน
진짜 다 보셨대요.
ดูตอนละหลายๆรอบ
여러 번 보셨대요.
แล้วไม่ชอบนักแสดงคนอื่นเลยนอกจากคุณ CHOO YOUNG WOO
다 싫고
เชื่อไหมเชื่อไหมครับ
믿어요?
아, 감사합니다. 아, 예.
อ๋อ
안경.
อ๋อเชื่อ
ขอบคุณครับ
เธอฉันกลัวเขาตอบอาจจะยังนะ
처음에 อาจจะยังนะ 아닌 것 같은데라고 하실까봐 솔직히 조마조마했어요.
เชื่อไหมครับเชื่อไหม
물어보면서 배우님 믿으시는 거죠?
맞습니다. 네.
อ๋อ
เชื่อครับเชื่อครับ
เขาน่ารักเห็นไหมล่ะเขาไม่แกล้งเรา กลัวเขาพูดอาจจะยังนะใส่มากเลยเมื่อกี้นะครับบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างกับ Trauma Code ครับยากไหมตอนแสดง
촬영은 너무 재밌었어요. 일단 재원이라는 캐릭터가 되게 뭔가 이렇게 만화적인 친구기도 하고, 그리고 또 의사로 언제 한번 살아보겠습니까? 의사로 살아보는 동안 되게 재밌었어요. 네.
รู้สึกสนุกมากๆเลย แล้วคืออย่างแจวอนก็จะเป็นบทบาทที่มีความเป็นการ์ตูนเยอะมากๆ
อืม
การ express สีหน้าทุกอย่างใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คือรู้สึกดีตรงที่ว่ามีโอกาสที่ใช้ชีวิตช่วงนั้นเป็นคุณหมอไงครับ
อ่า
เราจะได้มีโอกาสแบบนี้เมื่อไหร่ก็เลยรู้สึกสนุกมาก
จะได้เป็นหมอสักครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยนะครับทีนี้มันจะมีฉากที่มันเข้าฉากกับคุณจูจีฮุน เป็นเหมือนกันไหม เวลาเขาต่อล้อต่อเถียงกันเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะลงเรือคู่นี้ คือมันมีกระแสชอบเวลาคุณกับคุณจูจีฮุนทะเลาะหรือเถียงหรืออยู่ด้วยกันมากๆเลยรู้สึกไงกับ
그렇고 같이 있는 것도 그렇고 너무너무 좋아했거든요.
แฟนคลับที่รู้สึกตรงนี้ครับ
많이 좋아해 주셨는데 기분이 어떠신지.
맞아요. 저도 선배님을, 그러니까 이제 드라마상에서는 교수님을 워낙에 또 좋아하고 제가 잘 따르고 배운 것도 많고 좀 그렇습니다. 네.
ก็คือในเรื่องผมก็เรียกอาจารย์เนาะคือผมก็รักมากๆอยู่แล้วชอบมากๆ
อาจารย์ หมอแพทย์หมอแพทย์
แล้วก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้เยอะมาก
ครับ
จากคุณจูจีคุณระหว่างถ่ายทำด้วย
แล้วเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะมันมีเคมีไหมมีเคมี
네, 있었어요. 뭐
เด้
밥 먹을 때도 그렇고 평소에도 그렇고 촬영장 밖에서도 이렇게 종종 뵙고 다음에 또 꼭 같이 선배님이랑 할 수 있었으면 좋겠습니다. 네.
ก็คือเวลาทานข้าวอะไรเอ่ยก็มีเคมีอยู่แล้วครับก็คือได้มีโอกาสเจอทานข้าวด้วยนอกจากกองถ่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับบอกว่าจะได้มีโอกาสร่วมงานอีกครั้งหนึ่งกับรุ่นพี่คุณจูจีฮุนด้วยนะ
โอเค คลินิกหมอฟันใกล้ฉันจ้า สาววายคนนี้เหยินไปหมดแล้วนะ happy นะครับจากบทบาทที่คุณ CHOO YOUNG WOO แสดงมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมี character ไหนที่รู้สึกว่าใกล้เคียงกับตัวจริงมากที่สุดแล้วก็อยากจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
캐릭터가 있으신지 궁금합니다. 너무 비슷해서 이 캐릭터는 정말 나와 비슷하다.
다 비슷비슷하긴 한데 근데 그쵸, 저기 들고 계신데 그 옥시부인전이라는 작품에 천승이가 그래도 좀 비슷하지 않나.
네.
저의 성격과 뭔가 그런 생각과 말투나 비슷하지 않나, 네, 생각이 듭니다.
ก็คือแต่ละ character ก็คือจะมีความเหมือนนิดหน่อยๆทุก
ครับ
character แหละ แต่ว่าเห็นว่าแฟนท่านหนึ่งถือป้ายอยู่ด้วยก็คือเรื่อง The Tale of Lady O
Lady O ทำไมครับ
ใช่ครับ บทที่ชื่อว่าชอนซึงฮีรู้สึกว่าด้วยนิสัยด้วยการพูดหรือความคิดนะครับรู้สึกว่าเหมือนผมมากๆมากที่สุดชอนซึงฮีครับ
อืม นะครับ ชอบไหมจ้าใน Lady O ชอบไหมชอบ ชอบอยู่แล้วทุกคนชอบนะครับ แล้วถ้าเกิดตอนนี้ไม่ได้มาเป็นนักแสดงแบบทุกวันนี้ล่ะ คิดว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรอยู่ ในวงการบันเทิงก็ได้นะ หรือไม่วงการบันเทิงก็ได้
어떤 직업을 갖고 계셨을까요? 만약 배우님이 안 되셨으면?
저는 원래는 공부를 하던 사람이어가지고 공부를 했거나 그 생물학 연구원을 해보고 싶었고, 그리고 아니면 선생님 아니면 의사는 너무 어려울 것 같고, 아니면 아이돌은
น่าจะเป็นคำถามที่ยากใช่ไหมใช่ไหม
มีหลายอาชีพมากเลยครับผมเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสืออยู่แล้ว
เออ
ก็เลยน่าจะแบบตั้งใจขยันเรียนหนังสือ
เออ
แล้วก็
ครับ
คนตะโกนมาบอกว่าคุณหมอหรือเปล่าคุณหมอน่าจะยากเกินไป
เออ ไหม
มีคนพูดถึงไอดอลด้วยก็คือ ยังไม่ได้ตอบแล้วก็มี
อ๋อ
หนึ่งอันที่ภาษาเกาหลีเรียกว่าเซงมูฮักแต่ขอโทษด้วยอันนั้นจะนึกไม่ออกเลยว่าภาษาไทยต้องเรียกว่าอะไร
เขาทำยังไงอ่ะเขาทำอะไร
ที่เกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
สิ่งมีชีวิตที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต
นักชีววิทยาอะไรอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นใช่ไหมนะครับเรียกว่ามีความอยากหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้เป็นนักแสดงก็อาจจะอยากทำอย่างอื่นด้วย
ใช่ใช่ใช่ 이렇게
เดบิวต์ไหมเดบิวต์เป็นศิลปินแบบเคป๊อปอะไรอย่างนี้ไหม
감사합니다. <laughs>
แค่ถามก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
근데 재밌긴 한데 또 이게 아이돌은 아무나 할 수 있는 게 아닌 것 같아요.
น่าจะเป็นอาชีพที่แบบสนุกมากๆเลยผมรู้สึกว่าการที่จะเป็นไอดอลเป็นอะไรที่แบบยากมากๆ
ครับ
คือไม่ใช่ง่ายเลยจริงๆ
You can dance dance Can you?
이제 배우기 시작했.
กำลังเรียนอยู่อะ
อ่าไม่แน่นะพรุ่งนี้เราอาจจะเห็นเขาแบบเสิร์ฟเราด้วยการเต้นก็ได้เป็นไปได้ไหมครับ
그렇죠?
อุ้ย เป็นไปได้เหรอ
네, 가능성이 조금 있을까요? 우리가 볼 수 있는?
아, 그럼요.
แน่นอนค่ะพรุ่งนี้ในงานพรุ่งนี้
อุ้ย ตื่นเต้นแล้วอยากเห็นเลยนะครับเอาล่ะพวกเราทุกคนตั้งตารอเจอวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับเป้าหมายหลังจากนี้ในชีวิตอยากทำอะไรบ้างครับ
배우로서의 목표는 진짜 할 수 있는 건 다 해보고 싶고요. 그리고 하고 싶은 거 다 해보고 싶고요. 그리고 지금 어쨌든 제가 여러분이 사랑해주시는 덕분에 빛나고 있으니까 빛날 때 최대한 더 빛나고 싶습니다. 네.
คือในฐานะนักแสดงผมก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำได้
ครับ
แล้วก็ในฐานะนักแสดงผมก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะลองทำดูด้วยนะครับแล้วก็เพราะความรักของทุกคนผมว่าผมมีโอกาสที่เปล่งประกายขนาดนี้ใช่ไหมครับผมก็หวังว่าผมก็อยากจะเปล่งประกายได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อ่ะปรบมือจ้า อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนตรงนี้เนี่ยก็รอดูรอให้กำลังใจทุกความเปล่งประกายของคุณ CHOO YOUNG WOO แน่นอนนะครับ ครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วครับอยากฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยสักนิดนึงไหมครับ รวมถึงพรุ่งนี้ด้วยนะกับแฟนมีตติ้ง
일단 방금 비가 왔는데, 다들 놀라셨을 것 같아가지고 그거 좀 걱정했고, 그리고 여기까지 짧은 시간 저 보러 와주신 것도 너무 감사하고, 그리고 여기 계신 분들 중에서 내일 팬미팅 오실 분들, 준비한 건 없지만 열심히 했으니 <laughs> 예쁘게 봐주시고, 그리고 네, 감사합니다. 네, 감사합니다.
เมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นกังวลนิดหน่อยเป็นห่วงเลยนะครับแล้วก็คือแบบเป็นห่วงว่าแบบโอ้ทุกคนก็น่าจะตกใจเหมือนกันเนาะแล้วก็คืออยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณสำหรับเวลาของทุกคนที่มาเจอผมมาหาผมในวันนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะมีหลายๆท่านที่มาเจอผมในงานแฟนมีตของผมใช่ไหมครับผมก็จะเต็มที่ไม่แน่ใจว่าเตรียมมาเยอะหรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยว่าผมเตรียมมาเต็มที่จริงๆหวังว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานมากๆด้วยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้
ครับ โอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยครบถ้วนนะครับการพูดคุยอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
무슨 일이 있었죠 방금?
ยูทำอะไรเมื่อกี้
뭐 하신 거예요 방금?
정면에서 하트가 보여서
ไม่พอดีผมเห็นหัวใจไงผมก็เลย
อีกทีวัน
다시 한번 보여주세요. 어떻게 하셨는지.
ลดนะครับ เอาล่ะ วันนี้ครับ พอหอมปากหอมคอกับการแถลงข่าววันนี้นั่นเองนะครับ คุณ CHOO YOUNG WOO ก็มาปรากฏตัวทักทายกับทุกๆคนนั่นเองเราก็ได้รู้ไปแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอะไรให้ติดตามกันบ้างนะครับยังไงวันนี้เนี่ยเราขอเสียงกรี๊ดด้านในครั้งหนึ่งให้กับคุณ CHOO YOUNG WOO
감사합니다. 아유, 와주셔서 감사해요.
ขอบคุณที่มานะคะ
고마워요. 조심히 들어가세요. 안 녕.
กลับดีๆนะคะ
갈게요. 아니, 근데 왜 <laughs> 생각보다 엄청 많아. <laughs> 엄청 많이 오셨네요.
ลงเหรอลง